ระเบิดสนั่นกลางดึกเพลิงไหม้ห้างดังพัทยานักท่องเที่ยวแตกตื่นแม่บ้านเผยนาทีระทึก เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาหกนาทีวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเนืองมาไทยได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่ศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยาหมู่เก้าตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบเดินทางไปตรวจสอบทันที ที่เกิดเหตุพบกลุ่มควันจำนวนมากพวยพุ่งพุ่งออกจากตัวห้างทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินเล่นชมวิวชายหาดพัทยาต่างพากันแตกตื่นเจ้าหน้าที่ต้องการผู้ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่และอพยพคนออกจากบริเวณใกล้เคียงอย่างโกลาหล เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบภายในห้างพบว่าต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นสองซึ่งเป็นร้านเสริมสวยเพลิงได้ลุกไหม้อุปกรณ์เสริมสวยและอุปกรณ์ต่างๆเจ้าหน้าที่จึงใช้น้ำฉีดสกัดเพลิงใช้เวลาไม่นานเพลิงจึงดับลงเหลือเพียงกลุ่มควันคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องระบายควันออกจากตัวห้างจนสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ จากการตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายมีอาการสำลักควันเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว นางสาวกนกร ขอสงวนนามสกุล อายุ สามสิบเจ็ด ปีแม่บ้านของห้างสรรพสินค้าให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากห้างปิดเธอกำลังทำความสะอาดอยู่จู่ๆได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นและเกิดประกายไฟขึ้นบริเวณร้านเสริมสวยจากนั้นมีกลุ่มควันพวยพุ่งพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก เธอจึงรีบวิ่งเอาชีวิตรอดออกมาและโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ เบื้องต้นร้อยตำรวจโทอนิรุทธเจเราะรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุสันนิษฐานว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนมูลค่าความเสียหายคาดว่าประมาณหลักแสนบาท เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกและความเสียหายแก่ศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยารวมถึงนักท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงและประเมินความเสียหายต่อไป